เท่แท้นี่
<laughs>
รุ่นถอดอันดาบอกได้อันนี้ กระเป๋าเงินก็อยู่นี่เนาะ
กระเป๋าโทรศัพท์
<laughs> คุ้มจักปีแหละ
โอ้จักปีเลยบ่จัก
แต่น้องนิ่มเกิดอ่ะบ่
น้องนิ่มเกิดแล้วแต่น้องนิ่มยังไม่ได้เรียนหนังสือ
โดยอ้ายจากไหน
โอ้ยพอดีว่า มื้อนี้เนาะพี่เนาะ
อย่างน้อยมันคือจะขึ้นหมอลำเรื่องแท้
คือสิเป็นตายอัน นั่นแท้นี่ ฮะ
โดย
วันคล้ายวันเกิด ที่คิวว่าก็เลยโทรมาบอกว่าพาเข้าบ้านอยู่บ่
มันเกิดไปก็อ้าย
ว่าวันเกิดน้องนี่นี่
มื้อนี้บ่
แม่นมื้อนี้แหละ
โอ้อยู่ไส
จัด
ปีกายนี่คือตรงกันกับว่าตรงนี้บ่แม่นบ่
เฮาจัดย้อนหลังอ้ายพี่ไก่น่ะเฮาจัดย้อนหลัง
เพิ่นจัดให้มันตรงกันกับน้องนี่นี่เพิ่นว่า
โอ้ยถ้าจริงหันมาทางนี้ผ่านมาแล้ววันที่20
นี่บ่
หายแล้วแล้ว
เอาให้กันนี่
ก็เลยว่าได้ผู้ละกกกันเพราะว่าเราปั้นให้เราเลย
ยังนั่น
สองแบบบ่นี่น่ะ
โดยมีสองแบบ
เพิ่นเอาของดี
อ้าวโดยสบายดีแม่น้องนิ้ง โดยของดีให้อีกเลย อันนี้คือหยัง ยังก็เพิ่นเอิ้นยังก็แม่น้องนิ้ง
ไอ้ มีหยังก็ ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
ที่พระอาจารย์อยู่วิจิตรบ่ พระอาจารย์เพิ่นคอมเมนต์มาว่าไอ้เอ้ยเพิ่น
หรือว่า
อยู่วิจิตรวิจิตรบ่เนาะพระอาจารย์เพิ่นว่าไอ้อันเพิ่นส่งมาทางเพจเนาะเพิ่นว่าอยากให้แม่น้องนิงปลูกติดหัวเพิ่นน่ะมันสิกัดงูเพิ่นน่ะ
ปลูกไว้ละลาย
อันเมื่อวานบ่เสียงเราถามก็ยังบ่จักว่าเก็ดพญานาคบ่ก็ว่า
มันสิมี
แต่ว่าดิ้นมังกร
แม่มันสองแบบ
โอ้มีสองแบบเนาะดิ้นมังกร
ตัวนี้ออก
ให้เบาตรงนี้บ้างด้วยค่ะ ดิ้นมังกร
ตัวนี้สีแขบเหลืองเนาะ ตัวนี้บ่มีแขบ
ในยินเพิ่นว่าแต่พี่ลาเพิ่นว่ามันดูดยังดูดซับดูดยังเพิ่นว่านะ
แล้วซั่น
นี่บ่
เมื่อแมลงจะจัดการเนาะฉันว่าตรงนี้
ได้ยิน
ดูดซับ
สองอย่างเด้เราให้นี่ตัวนั้นก็ยังบ่ทันได้
ยังก็ง่วงสร้างว่ะ
ง่วงสร้างตัวนั้นก็อันนั้นอยู่
ได้ยินเพิ่นว่าก็เลยมาปลูกนำ
โดยอ่ะเนาะสบายดีสวัสดีอีกรอบเพื่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้ว่ามาค่ำๆแน่มื้อนี้ยังเตรียมสิกลับแล้วบัดนี้
มาเอาพื้น
เอาเพื่อนอยู่ที่ผู้
โดย
โอ้
เม็ดนี่เอารถหนึ่งมันแดด
เอาเมื่อนั้นหันยังบ่นั่นบ่ยังบ่เบิดบ่
ว่านี่ได้สองสอบวัน
โอ้โอ้ชุมเจ้าอย่างนั้นเอามาเป็นงายาวเลย
เอาไปเอามือเว้นตอน 11:30 อ่ะแดดพันได้แต่สองสอบนี่ ก็เลยสองสอบนี่ก็เต็มรถหนึ่งแหละมันแดดล้างก็เลยเอามาพี่
มาพันนั่งพันอยู่พี่มันบ่มีโฮม
บ่มีโฮม
สบายดีชาวน้อย <laughs> สาวแก้มบอง สิกลับเลยบาดนี้ มาตั้งแต่เช้าพู
มาตอน 11 โมง
โอ้น้องหนิงบ่ได้มาบ่
น้องนิ่งบ่ได้มา
โอ้ FC ยังคิดฮอดน้องหนิงอยู่ FC ไปเห็นน้องหนิงว่ะ เนาะ
ที่ตามหาน้องหนิงอยู่
แม่คือแบบซี่ได้เอามาก็จักสิเมื่อกันแนวไรเนาะจะเอาเมื่อแบบนี้ได้บ่
บ่ล่าสิเก็บลง
โอ้เดี๋ยวเอาเมื่อแบบนี้
ห้าสิสอบใส่นี้เมื่อเอาเมื่อไปสิพอดีตกสลดเลย
ฟรีเกะกะนั่นว่าไอ้รถเพิ่นเหยียบเต้นมันแพงนะเนาะ
เมื่อพุ่นเลือกบ่สองอัน
สอบใส่กระสอบไปเยอะเนาะ ใส่กระสอบเมื่อเป็นกระสอบกระสอบ
ฮะโอ้
เลยเก็บมาพี่แบบพ่อว่าห่ม
แบนแต่เลย
ฮะ
อยากเลือกเป็นแบนแต่เลย
ไปเก็บมาแต่พุ่นบ่นี่น่ะ
โดย
อืม
ไปมือเวทป้าแดดรีเวนนี่ฮะ
โอ้ยไปตอน
มันยังมาหาเลาะยังอะไรนะอ่ะสบายดี เลิกงานเลิกการนะบอกคือว่าไปเป็นคนส่งน้ำส่งใน
ไว้ในเผาของมันนะ
โอ้ยังไม่ได้ไปซ้ำยังบ่ผ่าน ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่
ท่านนะครับ
ยังไม่ได้หาคนอยู่
อืม
กรรมกรพวกเก็บ
คอยได้คอยคัก
รอเสา
อืม นี่แหละ
คอยคัก
คนขยัน
หาสมัครงานบ่เดี๋ยวนี้
เดือนเดือนนี้
หาสมัครงานบ่
มือว่านเนี่ยได้สองสอบบ้านนี่
อืม
ก็เลยโอ้ยไปมือเว้นนี่น้องนิ่มก็บ่ได้ไปน้องนิ่มก็อยู่นี่ผู้เดียวแม่
มันแดดบ่ไหว
แดดแม่ก็เลยแม่ไปผู้เดียว
อืม
ป้าเก็บไปเก็บมาแน่บ่พอคือมีหอยยิ้ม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 นี่แดด
แดดฮ้อนแน่เวนนี่
ฮ้อนนี่
บอยบอยว่ะ
แต่เฮาอันน่ะเอามาแบบนี้ได้แล้วก็มาคอยชมอยู่ที่ของเฮา
เฮามาป้าไปนี่เฮิงนี่ยังว่าเป็นของเฮา
เราบ่ได้ห่วงนะเราบอกให้เอาโลดแล้วว่ะอันข้าง
มันก็ลงที่เขาแล้วมันก็บ่เป็นหยังหรอก
แล้วห้องหมออยู่เมื่อคืนนี้เราฉีดยาอยู่
ๆเออ
ฉีดมัน
เราบ่ได้ห่วงดอก
เอาโลดระวังงาใหญ่แล้วไหวบ่มีแห้งนั่นนะ บ่ไหวเลย
อืม
ไอ้ไก่โซมึงน้ำมันเย็นน้ำมันเบิดเมื่อหอดอยู่บ่วะ
เอาบาทนี่
ก็เลยว่าโอ้ยได้อีดอกว่ะก็เลยตื่นไปเอาลบหนึ่ง
พ่อใครลอกยันใบเมื่อบ่พ่อพอแห้งได้สิได้อยู่ซาเล้งกันเนาะ
ใส่บ้าน30
30ไปกลับมาบ้านบุญสิมนี่จักรอบ
ว่านก็สองรอบมาแล้วก็เมื่อมื้อนี้ก็สองรอบแล้วมาแล้วก็
เป็นสี่เนาะ
เลย
เฮามาแล้วก็กลับ
เฮาบ่ได้ขี่ไปใช้เด้ มีแต่มื้อนี้นะไปเอาพื้นสองเขียวนี่แหละ
อืม
ไม่อย่างนี้นะ
ไม่จะ
จ้ะ
อืม
มาดามไพ่
โอ้ยคักคือหยังได้นะถ้ารุมันนี่คักกว่าท่านอีก
อันเขาเคยเหตุการณ์เดียวกับเรานี่
อื
เลยใหม่นี่ของเลย
ม ก็ไปวัดนี่บ่
เราว่าแพ้ตาเราว่าเวลาเลื่อยบ่เวลาเลื่อยแล้วแสบตาบ่
โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยก้มเสด็กเสียบก้นแพงนะเนาะ ไปยังชุมเจ้าสองผัวเมียนี่นะ มาหาเลาะเบิ่งเฮือนงามบ่
แม่นฮัลโหลบ่เห็นงาม
โอ้
เราหางานเราอ่ะนะ
เราหางาน
แม่น
คิดได้ยินคือว่าเลาะหาเบิ่งเฮือนงาม
เลาะ
คอยว่า
เลาะมาเบิ่งเฮือนน้องสมโอ
คอยว่าคอยว่า
ว่าโรงงานนั่นน่ะก็หมดเดือนพู้นแล้ว
คอยบอกเราอยู่ว่าอัน
อืม
สวนนั่นว่าเพิ่นว่าสิรับคนอยู่อัน ปลูกมันน่ะ
ก็แล้วบ่มีลำมันให้เราปลูก
บ่มีน้ำมันในปลูกก็คือเก่าหมดแล้ว
บ่มีปลูกคือเก่าตัว
เจ้าน้ำมันในใช้ปลูก
ไปหาลักกันนี่ละลำมันแม่น้องหนิงว่าไปปลูก
เดี๋ยวนี้แน่เนาะ
นี่กับปลูกบ่ขึ้นตายอีก
แม่นแล้วกันบ่แสน้ำพุย
ว่ามันยังอ่อนตัวนี้
ยังอ่อนยังบ่ได้
อันนี้มันยังอ่อนอยู่
ได้
ต้องเอาลำแก่กว่านี้
ให้มันแก่ก่อน
แม่น
ที่เพิ่นเอาไปปลูกมัน
เห็นได้ถามนะก็แล้วรับจังนี่น่ะ กำลังเอาลง
เออกับจีนเนาะ
ซึ่งสิรับจังไดแล้ววะบ่แรงน้ำมันรถก็สิฮอดดูบ่หรอ
บ่ยากก็คือดึงแก่กันเมื่อ
หวยยันบ่พอกันนั่นแหละเนาะ ยันเมื่อคนละเที่ยวเจอสบู่เมื่อก่อนพอแห้งอยู่ดอก แต่มาในเล่นน้ำดังใครอยู่ยังว่าเบิดได้พอได้ไปซื้อมาให้
ว่า
เจ้ายังอยู่ในห้องเรียน10บ่
เอออยู่หมองเก่าหั่นแหละ
โอ้เคยเฮ็ดงานนำกันบ่นี่
แม่นเคยเวียกห้องเลื่อย
โอ้ เพื่อนร่วมงานตัวซั่นนี่
เคยเฮ็ดเวียกห้องเลื่อย
นั่นได้สาคักบ่
แต่ว่าคักอยู่แต่ว่ามัน
เออคักกะ
ว่าเฮ็ดตั้งแต่ข้าวอยู่
คุณ
หืม
ระดับ 4
แต่ว่ามันคุณคนตก
บ่อันนั้น
ไอ้ข้าวเฮ็ดเวียกของ
ใส่เด้
ไอ้
กรรมกร
อืม
ฝุ่นบ่น่ะเคยใส่อยู่
อยู่วันหนึ่งอันใช่
แม่น
แล้วก็
เอาบ่ค่อยโยมมัน
บ่โยมมาก็แล้วอันนั้นน้องสมอมมาเอา
เออ
บ่มันก็บ่คุ้นปานใดดอก
มาแต่ของน้ำ
จำนั้นยังมาขุดเอ้ยชาแล้วเมาเลดบ่จ๊ะ
บ่มันบ่คุ้นปานใดบ่คุ้นปานใด
จักจะว่า มื้อนี้ก็ไปสอบงานอยู่มื้อนี้
อืม
บ่คุ้นปานใดบ่คุ้นปานใด
ดอกงานนั่นบ่นั่นโรงงานน้ำมันบ่
แม่น
โอ้
ไปสอบสวน
ฮัก
ญาติ
ชอบชวน
เอาที่ลูกฮักเอาลูก
บ่ได้เฮ็ดตัว
สอบสวน
บอกคือจะไปคือเจ้าหน้าที่ไปเท่ที่ไปชอบชวน
เนาะ สอบสวน
อันนั้นเพิ่นจะบ่ฮับไปชอบชวนเพิ่น
ทำผิดหยังนะไปสอบสวน
ไปชอบชวนเจ้าของมันโรงงานว่ามันก็บ่เอาอะไรไปชอบชวนเพิ่น ผมบอกว่าไปสมัครงาน
ไปสมัครงาน
สอบสวน
อืม
ไปสอบเบิ่ง
เคยเห็นเวียกมันเดียวกับเรา เฮาก็ดึงหาง ดึงหาง
เท่แท้นี่ รุ่นถอดอันดาบอกได้อันนี้ กระเป๋าเงินก็อยู่นี่เนาะ
กระเป๋าโทรศัพท์
<laughs>
เงินก็มีแต่เงินตัวอันผู้ใหญ่อันฝากมาให้แล้ว
เออก็นั่นได้เงิน
นี
มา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 
่
อืม
อีฮุบรูปลงไหนนี่
ขนมพอบ
ขนมพร้อม แบบพร้อมมาเลย
เลยเด้มีเงินใส่ดิ
โอ
เด้เงินผู้ใหญ่อันฝากมาให้แหละ
้ เก็บไว้เนาะแฮตุงโต
กับเบอร์โทรสลาละจดให้ ละมาเด้
อืม นี่สายนี่พร้อมไปว่าน้ำมันเบิดอะคอเลย
โดย
ทาง
ข้างทาง โอ้เครื่องสำอางบูชาไว้อีกกันนี่
บ่มีหยังกับไพ่
อืม
โทรศัพท์
แต่ทงฟ้านาชิดตัวใดจะมีเงินแบบบูฮูได้เบิ่งเลย
บ่ ว่าอันข้างในเขาก็มีบัตรเด้
ออกพรรษามันตั้งเสา
บัตรเฮาอันนี้ฮะ
อืมบัตรสปอร์ตบ่
เด้ หนังสือรถแล้วก็บัตรเฮาอันนั้นเด้เฮาเก็บเงินเด้ นี่
บัตรเก็บเงิน
เอาเฮาเขาในบ้านเพิ่นน่ะดิ เขาบ้านสมมุติว่าแบบ เกิดได้ปะเอิ้นเงินกองทุนเงินหยังนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้
อืม
เอาเฮาเขาแบบ
เจ้าเป็นคนไปเก็บเงินนั่นบ่
แต่บิเพิ่นก็ให้เฮาเก็บแต่เฮาบ่ได้เก็บก็เลยว่าเพิ่นมาเก็บ <laughs> เฮาเขานำเพิ่นว่าจังซั่นจ้ะเฮาเขาในบ้านน่ะนะ
อ
ตอนแรกื
ม
เงินสมาคมบ่
เนี่ยเป็นคนผู้ไปเก็บเงินเนาะ
สมาคมบ้านหยังอะนะ
โอ้สมาคมบ้านพวกเรา
สมาคม
โดย
เคย
อืมอืม
เจ้าเป็นสมาคมผู้หญิงบ่
แม่น
อืม
ก็เลยว่า
แบบป้าตุ้ยนี่แหละ
โอ้ โอ้ แบบคือป้าเป็น เอิ้นเพิ่นเอิ้นมันหยังบ้านเฮาสารพันผู้หญิง
โดยเฮา
บ่
อืม
ก็
สมาคมผู้หญิง
เอ
บ่เข้าก็
สมาคม
า
บ่ได้
ผู้หญิงนั่นแบบอันนั้นอีกต่างหากอันนั้นน่ะ
อืมอืม
ก็เลยเอาถือติดโตไปแล้วก็มีหนังสือหลวดแน่
หนังสือรถคันนี้บ่
บ่คันตุสบุญพา
<laughs> คันนี้ได้บ่มีบ่หนังสือ
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
โอ
รุ่นนี้ก็ยังสิ้มีหนังสืออยู่กันเนาะว่า
<laughs>
คันนี้บ่มี
เออคันนี้มีหนังสืออีกนะ <coughs> วันนี้ นางคักแท้ส่งเปื้อนมาแล้วนะ โอ้เสืองะเสือไหม้ซักบ่มานี่ โอ้จังพอจังเปลี่ยนสีมานี่
ตามได้
อืม โอ้เนาะกองบักไงจักรอบไปเอาอันนี้นะ
สอง
สองรอบ
รถรุ่นนี้เขาผลิตออกมาแล้วขายดี
โดย
อืม
เลย
อยู่นี่บ่
โอ้
ขายดีขายดี
เดี๋ยวนี้เขา
พอโต คือว่ามานั่งเขาเดียวนี่โยนเงี้ยโยนเงี้ย
ที่เคยเข้าอยู่บริษัทโคราช
เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นน่ะบ่เพิ่นเก็บของข้างหมดบ่
ที่น่ะเขา เขาว่าอยู่บริษัทโคราชตะกี้น่ะคันไผบ่มีเงินหมื่นบ่ได้ขี่รถนี่
อืม
อันนี้เขาซื้อรถต่อ
โอ้รถมือสองนี่เท่าไรซื้อตะกี้ค่ะ
ตะกี้เนาะเงินบาทมันก็ยังบ่ได้สูงเนาะเขาซื้อรถมือสองเพิ่นนั่น2 ล้านปลาย
ปาโต มานั่ง
2 ล้านปลายโอ้ไอ้กี้หาเงิน2
โดย
ล้านปลายนี่ก็แพงนะเนาะ
เขาซื้อผ่อนเด้
อืม
เพราะว่าแบบเพื่อนเขาอยากได้เขาอยากขายออกรถอันนี้แบบสิว่า
นั่งเป็นชิปบ่เห็นฮักเพิ่นมันนั่งสองคนสิฮักแหละ
แบบมันตกรอบนะแล้วรถรุ่นเก่าเขาก็จะได้รถคันใหม่เด้
อืม
เขาได้รถคันนี้แล้วส่งลูกมาเฮียนกัน
โอ้
จะหาก็มาดาวรถ
2 ล้านปลาย คือจุบแล้วตัวนี้เนาะ
ไว้แต่เฮิง
คุ้มเลยเนาะ
โอ้ คุ้มจักปีแหละ
โอ้จักปีเลยบ่จัก
แต่ต้องนิ่มเกิดอ่ะบ่
น้องนิ่มเกินแล้วแต่น้องนิ่มยังไม่ได้เรียนหนังสือ
จากไปนี่ก็บ่ได้แตะต้องเลยเนาะ
อืม
บ่เพราะมันเป็นรถรุ่นเก่า
เจงมาตั้งแต่น้องนิ่มได้ปีสองปียังบ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
ตอนนี้น้องนิ่มจักปีก็นิ่ม
12
12 ปีโอ้12 ปี
ร้อย 25ซีเลย
ส่งลูกเรียนกับคันนี้แหละ
เราก็ไปซื้อต่อเข้ามาอีกนี่แหละก็เนาะมันก็สิหลายปีเติบ
อืม แม่น
คนแห้ง
อยู่แล้ว
หลายปีเติบ
รถมันบ่ธรรมดาเด้
มาจากเขาอีกเนาะ
โดย มันเป็นรถรุ่นเก่าเด้
ลูกสูบมันสิใหญ่กว่ารถอันรุ่นอันนั้นอีกรถ
อืมอืม
เดี๋ยวมันสิดีแล้วรุ่นนี้น่ะดี
อ่ะ
ลูกสูบ
กว่ารุ่น
วันนี้มีแต่ชาวสองสอบพุ่นกลับบัดนี้เนาะนี่ก็กองไว้ก่อน
โดย
กองไว้เอาเมื่อไรเฮามาแล้วค่อยหักค่อยยังกองไว้เอาเมื่อ ไปใส่ไปซอย
เลย
นะ
โอ้ดังไพ่นี่ชุดหย่อนได้นี่
โอ้ยอ้อยคักคืออย่างนี้เอาหลังเสื้อทานให้ยังนี่
แม่
ไม่ ห่าวอยู่ในที่ของเอ้ยฮักคุณเนาะคุณไปเอา อันยังว่าปลูกใช่ไหมนี่
มื้อนี้ฮะ เฮาอันมีแต่เอาเบี้ยอันนั้นแหละมากกอันนั้นแหละกับเฮามื้อวานเฮาย้ายมื้อวานนี่
หืม
ย้ายกกกระโดนน่ะไปพูน
เอาใหญ่ไปใช้
ย้ายไปพูน
ใหญ่ไปมุมพุ่น
เลย
กระโดดนะ
กับกกหมกเพชรในนี้ฮะก็ย้ายไปหัวพูนพูน
โอ้ไปเบิ่งดูหันปะ
และ มาเลยสิมาฮด
โอ้ก็กระโดดไปพุ่น
นกกระโดนย้ายไปพูน
มันบ่เหี่ยวบ่
ก็เหี่ยวอยู่แต่เฮาก็ฮด
ใหญ่ตั้งแต่ไหนมองแล้วล่ะเนาะ
เออ
พวกกระโดดน้ำบ่
กระโดดน้ำ
แต่มาเอาอันนี้มาว่าซั่น นี่หวานอันนี้ หวานหอม
หวานหอม
โดยเฮาสิปลูกตัวนี้
ปลูกมันในแก้ว อย่างก็ดิ้นมังกร
สีมังกร
โอ้ไปจะเอิ้นแก้วมังกร <laughs> ใช่ใหญ่ใช่นี่ โอ้ใหญ่มามุมพี่เออคักเล่าใหญ่มามุมพี่ เนาะ เหยียบยังคิดว่าเหยียบต้นไม้นะ
บ่บอกเพชรอยู่เบื้อง
มันเคยจะนาง ขวดจิโร่นั่นนี่ ไอ้นิงบ่อยากมานำบ่นาง
เรา อ้ายไปขุดเหล็กแล้วบ่มีไผนึ่งข้าว
โอ้อ้ายไปขุดเด็กเดี๋ยวบ่มีไผหนึ่งข้าวต้องอยู่หนึ่งข้าว
โดย อ้ายก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสิถอกเหล็กเพิ่นก็ มาบอกคนข้างๆเรือนนี่แหละแล้วเพิ่นก็บอกอ้ายแหน่อ้ายก็เลยบอกว่า อ้ายโทรมาหาแม่ว่าหากระแจ แล้วก็เลยอ้ายบอกว่าเขาถอกเหล็ก
โอ้ เคยนิงได้บ่มาบัดนี้อยู่ถ่าหนึ่งข้าวถ่าแม่ถ่าพ่อทุ่มเจ้ากลับ
โดย
เพราะว่าเขากลับค่ำเนาะ
โดย
มายืนอยู่ห้องพี่นะนั่นแหละ โน้มบักถั่วแฮอยู่สวนนั่นเหรอตายเบิดเลย
แม่ว่าถ้าเอามา ซื้อไม้กับเพิ่นมาเฮ็ดหัวก่อนแม่บอกว่าสิเอาไปปลูกให้เอื้อยบุญอีก
แม่นเฮ็ดพอเมื่อไรเอามาได้ก่อนเอามาได้ซำใดก็เด็กเอ้ยสิจ่าย
โดย โดย
พอมันทางก็ยากในเอ้ยให้มันแห้งก่อนจะพากันเอามา
โดย
ผักบอกเอ้ยนิงเด้อ FC คิดฮอด
โดย
แล้วเมื่อไรเอ้ยนิงอันดาบ่มีหยังเฮ็ดได้ชวนเอ้ยนิงมานำ
โดย
เอ้ย FC คิดฮอดน้องนิงนะ <laughs> น้อง
มื้อน่ะเห็นเพิ่นอบผิว ใส่แม่เคยขายอย่างนี้เพิ่นเอาแนวสก๊อตติดอย่างนี้มาติดแล้วก็รองเท้าสามสั้น เสื้อแขนยาวสองโต
ปลา อบผิว
พอสิถ่ายรูปเมียนอยู่
บ่อบผิวช่างกะโลกกะเรียแท้ เอาแนวติดบังมี่อันว่าที่ว่าเพิ่นไอ้ติดอันกับข้าวหั่นบ่แพ็คอันกับข้าวอะนะ
โดย โดย
ปลาโตบ่ได้ติดหูหลังไว้บ่
เพิ่นบอกเพิ่นอยากขาว
เพิ่นจะข้าว
โดย
มีต้มน้ำร้อนได้ขูดออกรถ
เพิ่นว่าอยากซื้อครีมอยู่แต่บ่มีเงินเพิ่นนะ
โอ้เป็นที่เฮาเป็นน่ะอีหล่าเอ้ย
โดย
เฮาเป็นคนผิวดำแต่เฮาดำเกลี้ยงมีเสน่ห์ในตัวเฮาเอง
โดย
เฮาใหญ่มาเฮากะสินั่นเองแหละ
โดย
คนเฮามันกะ ดำขาวก็ขึ้นกับจิตใจดอกขาวแต่ใจสกปรกก็บ่งามคือเก่า
โดย โดย
คนดำแต่ว่าใจสะอาดสะอ้านบ่มีพิษมีภัยกับคนอื่นกะ
โดย
โอเคเนาะ
โดย
โอ้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับ ป่นไข่
แบบไรป่นไข่
อยู่ยังเหลืออยู่
แบบไรพาอือบุญไปเบิ่งในป่นไข่เคยแต่ทอดไข่ กับ หึ ป่นใช้ ผักบัวหอมนี่
ป่นไข่
แบบกินข้าวกับป่นไข่แบบไรป่นไข่
คนไข่ที่ดอก มาเสียงเอาไข่ให้แต่หนึ่งวัน
เออ เวลากินข้าวกับป่นไข่
คนไข่กับหลวงมักซา
มาใช้แบบไรป่นไข่ โอ้ต้มน่ะมาป่นบ่
โดย
โอ้บ่เคยกินมีแต่ต้มแล้วก็ซิดน้ำปลาซิดซีอิ๊วใส่แล้วก็กินแล้วแหละ
ต้มแล้วก็ ตำใส่กันกับบักเพชร ใส่แป้งนัวเกลือ ก็มีหอมเครื่องหอม
มื้อเช้านี่กินไข่คือกันแต่ว่ากินทอด <laughs> ทอดไข่แล้วก็กินแกงอะไรเอาน้ำใส่อันนี้เอาน้ำใส่แล้วก็ตอกไข่ใส่พวกหอมใส่นะ
แกงไข่
แกงไข่
เนี่ย
ฮะ
พักอยู่เนี่ยนะ
แม่ถ้ามากินแบบนั้นเลย
เนี่ย
ในเฮือนน่ะครับทอดกับโบเบิดในเฮือนน่ะ
อันนี้มื้อเช้าเนี่ยกะ
แล้วก็น้องพิงก็มักเอามาหวดข้าวเจ้า
แกงแล้วก็นึ่งก็แซ่บสบุน
บ่
นึ่งไข่
แรงว่าสิไปหาจานแปลก
หนึ่งอันใดไข่ตุนนั่นบ่
อันแบบมันคือเขาหนึ่งคล้ายแต่เขาหนึ่งคล้ายเขาใส่หน่วยมันเนาะเปลือกเก่าเขาอันนี้เขาหนึ่งใส่ถ้วย
โอ้เพิ่นเอิ้นไข่ตุนนะเนาะ เคยเห็นบ่
บ่เคย
เพิ่นกาซีใส่ถ้วยกระดูกแล้วเขาก็เป็นหนึ่งนะ
โดยแบบนั้นแหละ ถ้าบ่มีเปลือกมันก็เลยใส่ถ้วย
แม่นเขาก็เคยเฮ็ดอยู่ หนึ่งใส่ซึ้งน่ะ
โดยแซ่บได้แบบนั้น
แซ่บ แต่ว่าบ่มี
ถ้าบ่มีซึ่งเขาก็ใส่หม้อแกงหมดแหล้ว
ใส่หม้อแกงนึกว่าหวดเฮาก็ได้เลย
เฮาหั่นเอาน้ำใส่หม้อแกงแล้วก็น้ำห้อยแล้วก็ถ้วยตั้งลง
นี่ก็เป็นไข่ตุน
นี่น้ำกระพดบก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 ขึ้นมา
ถ้ามีหมูสับนะใส่หมูสับปกติ แซ่บใส่เต้าหู้ไข่น้ำอีกคัก
บ่เคยใส่จักเทื่อ เพราะบ่มีหมู
<laughs> บ่มีหมูจะมีแกไปคั่วเอากินว่าติ
แกงแหละเจ้าจะเฮ็ดกินนะตัว
เออแกงอะนะ
เสาไข่ลง
เออแกงไข่ก็คัก
โอ
เป็นตอน
เนาะ
้คือเห็นโทรมา
อ๋อยังลุงเฮิมโทรมาบ่
แม่น
บอลเอ้ย
เอ้ย ถ่าย
โดย
คลิปอยู่เด้อ
โดยว่าสิโทรมา
โอ้ยอ้ายจังได
โอ้ยพอดีว่า มื้อนี้เนาะพี่เนาะ
อย่างน้อยมันคือจะขึ้นหมอลำเดือกแท้
เนาะ คือสิเป็นตายอัน นั่นแท้นี่
ที่สอง
ฮะ
โดย
วันคล้ายวันเกิด ผู้คิวว่าก็เลยโทรมาบอกว่าพาเขาบ้านอยู่บอก
มันเกิดไปก็ไอ้
ว่าวันเกิดน้องนี่
มานี่บ่
แม่นมื้อนี้แหละ
โอ้อยู่ไส
เอาปีกายนี่
จัด
ปีกายนี่คือตรงกันกับบ่ตรงนี้บ่แม่นบ่
เฮาจัดย้อนหลังไอ้พี่ไก่น่ะเฮาจัดย้อนหลัง
เพิ่น เพิ่นจัดให้มันตรงกันกับน้องนี่เพิ่นว่า
โดยถ้าจริงหันมาทางนี้ผ่านมาแล้ววันที่20
แม่น
โอ้โหโดย
โดย
ปีกายนี่จะย้อนหลังบ่ปีกายนี่นะ
ย้อนดังเฮาอันน่ะมีเงินซื้อเค้กให้เราในปีนี้บ่มีเงิน
อยู่คิวได้
เลยปล่อยว่างเลย
อยู่คิวได้สบุญ
อยู่คิวรถนี่บ่
โดยอยู่คิวรถนี่แหละแบบว่ากินแล้วแบบบ่ต้องล้างถ้วยล้างจานนะแบบมาเลี้ยงเขาที่น้ำกันบ่ได้จัดได้หยังดอกกินข้าวกินน้ำกันแล้วกับ
โอ
กิน้แล้วก็ลุกหนีรถบ่
กับเมื่อไปเมื่อมันนะมันจะง่าย้แน่
โอ โดยตอนแรกบ่ไอ้
โดยประมาณ8 โมงขึ้นนี่แหละ
อืมโดย
โดยกันว่างกับมาเด้อว่า
โอ้ยถ้าว่าไอ้ชวนปานนี้แล้วก็
บ่ได้
เนาะ
ว่างบ่ว่างก็ว่าหาว่างเอาละ
บ่ว่างก็สิมานะนี่นะ
<laughs> โดยโอเค
โดย อยู่คิวแล้วมันจะง่ายนะแบบว่าไม่เฮ็ดแบบง่ายๆมันไม่ได้ จับเลี้ยงเขา
โดยโอเคนะไอ้แต่ว่าเฮาก็ยัง หาเงินซื้อเค้กให้สามีอยู่ฮอดวันที่22นะยังบ่ได้เป่าอยู่เรากะ
<laughs>
<laughs> ไปได้สิให้เป่าน้องเน่ๆได้บ่แรงนี่
เปลี่ยนเป็นน้ำซา ได้บ่
ฮะ
ได้ยินว่าสบุญเอ้ย
โดย
ว่าเราบ่อยากเป่าเราบ่ อยากเป่าเค้กหน้าได้บ่ เปลี่ยนเป็น
โอ้
ไป
น้ำซาซาว่ะ
โดยสัญญาณกันทางอากาศแน่
สัญญาณก็ขาดก็กอดกดแก๊ดเนาะ
โดยโอเคสันอ้ายมีแต่ว่าบ่แรงพ่อกันเด้อขอบใจเด้อ
โดยเจ้าโอเค
โด
เลย
ย
โดย
มันไปแรงพ่อกัน เนาะ ทางลุงเพิ่มโทรมาชวนไป
ลง
ร่วมวันเกิดน้องเนนี่เพิ่นนะ
เนาะ
ปีกานี่จัดมื้อเดียวกันกับเนนี่บ่าวทองมีแต่ว่าปีนี้งดปีนี้
เพราะ แม่นเพราะว่า
บ่มีเงินซื้อเค้กให้สามี บ่เครียดตี้เลย
บ่เครียดหรอก
<laughs> เด้อปีนี้พาไปทำบุญอย่างเดียวเนาะอยู่ที่วัดถ้ำเจียวันที่20ผ่านมานี่แหละ
แม่น แม่นผ่านมาแล้ว
โดยกะปีกายนี่ทั้งเอื้อยเพิ่นดอกเพิ่นฝากมาแล้วก็ นะให้ ซื้อเค้กซื้อหยังมาน่ะพอได้เฮ็ดได้กะบ้านน้อยแต่ว่ามันบ่แม่นน้อยนะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาปีนี้เฮาบ่มีเฮาก็ได้แบบเอาแบบเรียบง่ายบ่ได้ซื้อหยังเลย
แม่น แม่น แบบ ไปทำพา ลูกผิงไปทำบุญทำหยัง
มีแต่พาครอบครัวไปทำบุญแล้วก็ไปปล่อยออกปล่อยเอียนเนาะ
แม่น แม่น
โดยอ่ะจังใดกะ บ่แรงพ่อทางลุงเฮิมพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย มันเกิดน้องเนนี่เนาะไปซั่น
แม่น เด้อไป
อีหล่าได้วันเกิดเดือนได้เจ้านั่น
เดือน 12
โอ้ยังไกล
ยังอีกไกลอยู่ดอกเสียติ
คือสิมีเงินซื้อเค้กให้อยู่ดอกจ้า
หาหกเงินก่อน
เอ้ยนิ่งเด้
เดือน
โอ้ยยังเป็นคนไกลสันบัดนี่ใครดอกเนาะ ไปเอานายหมักไหม้น้ำเอื้อยไปเอื้อยซื้ออันหมักอันนั้นมาฝาก ไอ้ น้องนิ่มเนาะ วันเกิดแม่เคยจัดวันเกิดไหนบ่
บ่
เคยเป่าบ่เค้ก
บ่เคย
บ่เคยเป่าเค้ก
โดย
ปีนี้อยากเป่าอีกบ่
อยากเป่า
เอ้ยสิปั้นขี้ดินโพนนี่ฮะ <laughs> โอ้ฮอดเดือน12น้องหนิงดื้อเว้ยไปจำจ๊ะเนาะ
วันเกิดเอื้อยมีแต่ซื้อขนมไข่มา
ฮะ
วันเกิดเอื้อยมีแต่ซื้อขนมไข่มา
มันเกิดไผ
วันเกิดเอื้อยหนิง
ซื้อขนมไข่มาเฮ็ดแบบไร
ใส่เทียน
แต่เทียนให้รับเป่า
โดย
โอ้บ่แต่ว่าบ่เคยซื้อเค้กจักเทื่อ
แบบเคยแต่โดนแล้ว
เฮาบ่มีเนาะ
โดยเค้กกับเค้กน้อย
เอ้าบ่แม่นอยู่นี่เนาะเอ้ยบุญเบิ่งก่อนแป๊บนึง อ่ะเนาะ อ่ะอีหล่ะอ่ะ
ขอบใจเด้อเอื้อยบุญ
โอ้ยเอาไว้กินเชเย็นๆแล้วก็มีแห้งยูดด้วยนะฮะปะ
โดย
ก็นายปะ ซื้อแก้วมังกร วันดินมังกรได้เนาะ <laughs> บ่เคยเจ็ดวันเกิดจักเทื่อเราอ่ะ ฮะจังใดก็มีแต่ว่าสิกลับป้าได้ล่ะเอ้ยบัดนี้
โดย
เนาะข้อมูลบ่สิพากันกลับนี่ เอาอย่างเมื่อก็อย่าอยู่ค่ำอยู่มืดเด้อ
แม่นเห็น
มีแต่หม่องเกิดเหตุเนาะหม่องควรก็ตามกันตอนใด
ไม่ตามเมื่อคืนนี่บ่ช่วงเฮาเมื่อหัน
ตอนเฮาเมื่อยังบ่มีแต่ว่าหากลับมาเห็นโกบรถเต็มอยู่หม่องอันนี้นะ
เมื่อวานนี่5 โมงครึ่งก็ยังบ่มีเนาะ
ยันช่วงเช้า
ช่วงแรงบ่หรือช่วงกลางคืน
เย็นกลางคืน
เพราะว่า หาก็เห็น
เฮาก็เห็นตอนมาเช้านี่
นั่นแหละพระจะพากันกลับมีไฟเอ้ยมีตาอยู่บ่รถนะ ฮะ <laughs> รถก็บ่มีตาอย่าพากันกลับมืดเด้
ตาเลี้ยวก็บ่มี
ตาเลี้ยวก็บ่มีอีกบ่ได้สิเลี้ยวใส่โบกมือเอา
แนมหน้าแนมหลัง
แนมหน้าแนมหลังเอา
มาเมื่อเช้าเห็นตำรวจเต็มอยู่
อยู่ไส
บ่นั่นแหละ
หม่องที่เอ็นเว้าอยู่ครัวอยู่บ้านมันชิมนี่บ่
โดย
อ๋อ
อ๋อหมุนเบิดจักรถยัง
นั่นได้ค่ะ
เห็นโกบมันบ่แม่นโกบรถใหญ่บ่
จังว่ามันแบบมุนมันมุนเมื่อไหร่เฮาขี่รถผ่านเฮาบ่กล้าเดียวบ่
แม่น
มันมีแต่หม่องเกิดเหตุมันแบบสยองเลย
บ่ทางเส้นนี้มันห้อม
แม่นถ้าว่าแล่นแบบสวนเล่นกันหน่อยหนึงนี่ผิดแล้วแหละ
คอยไกลให้วิทย์5 โมงจังเมื่อเพราะว่า5 โมงแล้วเพิ่นเลิกเรียกรถหลาย
แม่นแม่น
คำสิเมื่อต้องเมื่อก่อน5 โมง
เมื่อ4 โมงหรือว่า5 โมงครึ่ง
5 โมงเออ
ว่า5 โมงครึ่งมา
5 โมงครึ่งนะพากันเดินทางเพราะแถบนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็รถจักรนี่หลายขนาด
แม่น
ลายจะเต็มเลยน่ะ
หลายแล้วบัดนี้เพิ่นแล่นเพิ่นบ่ได้คอยได้แล่นบ่
แล้วบ่ได้หลีกได้มีแต่เฮาหลีกเอง แล่นไว้แล้วก็เพราะว่าแล้วไปกับข้าวบ้านใกล้กับนี่
แม่น
บ้านสงบ้านหวยก็มาทางนี้เด้
โดย
ต่างคนต่างภาพ
ต่างคนต่างเผาเนาะ
ก็เลยว่าเฮาหาโมงครึ่ง
ไปฉันนี่ละเนาะทางเอ้ยขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อสบายดี โดย ฮะเอา หมากอิหยัง
มังกร
หรือว่าดินมังกร <laughs> มาฝากน้องนิ่มเมื่อเสียตู้เย็นข้างๆนี่โอ้ยแก้กินนี่ชื่นใจได้อากาศร้อนนี่ ไปโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสบุนก็จะได้ขอตัวกลับก่อน กะ เรื่องที่เรื่องร้อนแม่น้องนิงก็ยังคือเก่าคือเดิมเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเรื่องเสาเนาะ ก็ยังบ่มีหยังเพิ่มเติม ถ้ามีทางผู้รักผู้ใหญ่อยากสดซอยทางเพิ่นเข้ามาก็สามารถติดต่อมาได้เด้อเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี